โอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Pixel Painter นะครับหรือว่าเกมวาดรูปออนไลน์นั่นเองนะครับผมก็ได้การ์ตูนครับผม การ์ตูนก็เป็นการเล่นออนไลน์นะกับคนอื่นนี่ โคตรเฟี้ยวผมคนเล่นโคตรเยอะนะครับ รูปแบบของเราก็คือการ์ตูนใช่ไหม การ์ตูนเดี๋ยวผมวาดน้องผมแม่งเลย <laughs> ไม่ใช่น้องผมชื่อการ์ตูนไง เอาการ์ตูนก็เอาเป็นตัวการ์ตูนแล้วกัน ตัวการ์ตูน มีหัวมันต้องมีหัวครับผม มีตาใช่ไหม ตัวการ์ตูนตัวการ์ตูน มันต้องทำให้แปลกแหวกแนวที่สุดนะครับ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ เฮ้ยได้อยู่ครับนี่ปากเท่ากันด้วย ไม่มีแบบ องศาเหลี่ยมแบบ ไม่ตรงอะไรอย่างนี้นี่การ์ตูนใช่ไหม เดี๋ยวลงอ่าตัวแป๊บ ตัวก็ ยังไงดีวะ วาดเลยแล้วกันนะไม่เกรงใจเลยครับ <laughs> ดูการวาดฝีมือการวาดรูปของผมนั้นมัน สวยงามมากนะครับโอ้โห โคตรสวยนะครับผมดู โคตรสวยนะครับนี่มีคอเสื้อด้วย การ์ตูนเรื่องอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ไอ้ยะ เฮ้ยมาดูอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาดูอะไรเนี่ย <laughs> มาดูอะไรเอ้ยหลายเด้ง อ่ามาดูอะไรเอ่ยลอกเลียนแบบผลงานงั้นเหรอ เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย โอ้ยอย่าไอ้หนู ไม่ดีมั้งโอเค อืม มันจะมาลบของผมไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 ย้อนก่อน โอเคผมไม่ค่อยวาดรูปเก่งด้วยไงวาดรูปเป็นเป็นคนวาดรูปไม่ค่อยเก่งเนี่ยครับ ก็พอได้อยู่นะผมในการวาดรูป นี่ลอกอย่ามาลอกเลียนผลงานมันไม่ดีหรอก อย่ามาลอกเลียนเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับใน Play Store ครับผม โอเค โอ้วาดรูปการ์ตูนใช่ไหมการ์ตูนก็วาดตัวการ์ตูนไปเลยนะครับผมนี่ เป็นไงเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวเลย นี่ <laughs> ไม่มีผมด้วยเดี๋ยววาดผมก่อน ผมสามเส้นเป็นปังปอนนี่ไหม อ่านี่สามเส้นครับผม นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวลงสีเดี๋ยวไม่ทัน เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ทันเหลือหนึ่งนาทีใช่ไหม ลงสีขอหน้าเป็นสีเหลืองแล้วกัน อ่ายะเอ้ยไม่เอาไม่เอา นี่ หรือว่าจะเอาสีเนื้อดีวะ ไหนลอง เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ผมชอบสีเหลืองว่ะแบบเป็นตัวการ์ตูน เคยดูเรื่องไอ้นี่ไหมครอบครัวไอ้นั่นอ่ะ ผมไม่รู้ชื่อว่ะ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ สีเหลืองสีเหลือง นะครับผม กางเกงสีอะไรดีวะชิบหาย สีฟ้าแล้วกัน ไม่รู้ ว่าจะเอาสีอะไรดีนะครับ เอา เสื้อสีส้มเลย นี่ ดวงตามืดมิดนะครับ เฮ้ยหรือว่าผมจะเอาสีเนื้อดีวะ อืม สีเนื้อจะดีป่าวะ เออ สีเนื้อก็ได้ไม่เป็นไร เออ สีเนื้อ สีเนื้อ แล้วผมจะทำอะไรตกแต่งข้างหลังดีวะเนี่ย เอาเป็นพวกดาวดีไหม ดาวก็ผมดาว โอ้โหวาดยากด้วยดาวใช่ไหมเอ้ย ผิดผิด เอาดาวเป็นสีเหลือง เหลืองเลย เหลือยี่สิบสามวิ ขอให้ทัน ขอให้ทัน เฮ้ยอ่ะ นี่ ขอให้ทัน ขอให้ทัน ลงสีลงสีลงสีปิดท้ายครับผม ทันอยู่แล้วอย่างเงี้ย วิ่งอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวดาวอันนี้ไม่สวย ดาวอันนี้ไม่สวย โอเค โอเค ฮึบ ฮึบ อ่า โอเค เรียบร้อยครับผม โคตรสวยบอกเลย ไหนดูดิ โอ้โห มี มีกระจูด้วย เฮ้ย บิกาจู เฮ้ย บิกาจู บิกาจูโคตรสวยอ่ะ เฮ้ย ก็ถ้าสุดท้ายใครได้ที่หนึ่งนะครับ <laughs> มีกระจูด้วย เออ อะไรดีวะเนี่ย อันนี้แล้วกัน อืม อันนี้ผมชอบอ่ะ มันสวยสุดในกลุ่มนี้แล้วไง การ์ตูนตัวห่าเลยวะเนี่ย <laughs> การ์ตูนหรือตัวอะไร ตัวอะไรนี่ นี่ตัวอะไรนี่ นี่ของผม ให้เลย ให้ของผมนี่ ให้ตัวเองไม่ได้เหรอ โอเค ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย จุดเดียวจะชิบหาย เฮ้ยให้ผมดี มัน มันการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ยเท่ากันแล้ว โอเค ให้ให้ตัวเอง ให้ตัวเอง อย่าให้บิกาจูเลย บิกาจูมันไม่ดี ผมนี่ดีกว่าครับผม เฮ้ย ไม่มีใครให้เลยเหรอ เออ มีคนให้หนึ่งแล้ว ให้ผม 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 ชนะ ชนะ ให้ผม เอ้า บิกาจู ชนะครับผม เป็นไง ได้ที่สองว่ะ บิกาจูได้ที่หนึ่งนะครับ อือหือ บิกาจู อ่า ไหนดูดิ จะได้แมวครับผม ได้แมว แมวจะสร้างไงวะชิบหายแล้ว เพื่อนแมวจะสร้างไงเพื่อน แมวจะสร้างยังไงเพื่อน อันนี้ชื่ออะไรแพท แพทนภพา ไม่ใช่แล้ว โอเค แมวใช่ไหม สามสองหนึ่ง โอเค แมวงั้นเหรอ แมว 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 เมียว เมียว แล้วผมอยู่มุมด้วยนะ เฮ้ย มันก็คล้ายๆไมค์คราฟนะเกมเนี้ย ไหนดูของเพื่อนดิ เขียนของเพื่อนได้ไหม ไม่ได้ เขียนของเพื่อนไม่ได้ โอเค Gamer KRtv แมว แมว อืม อ่ะ เดี๋ยววาด หน้าโค้งหน้าแมวไปก่อนแล้วกัน แมวต้องน่ารักหน่อยครับผม เออ นี่เลย นี่หน้าแมว แล้วก็ลงหูนะครับ ผมจริงจังนะเว้ยเกมเนี้ย เกมนี้ผมจริงจังนะเว้ย ถ้าเกมอื่นนี่ผมไม่รู้ <laughs> เกมนี้ผมจริงจัง อยากได้ที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห แมวหรือตัวอะไรวะเนี่ย ยมทูตมีเขา โอ้โห เดี๋ยวแล้วดูเพื่อนเรา ตัวห่าเลยนะสะบัดแขน เฮ้ย ไอ้นี่เหมือนว่ะ ลอกผลงานครับ ลอกผลงาน เขาเรียกว่าลอก เขาเรียกว่าลอกเลยเพื่อน แมวหรือหมาวะชิบหาย โอเค นี่ นี่ แมว โอ้โห แมวครับ โคตรเหมือนแมว <laughs> แมวหรือหมาไม่แน่ใจแล้ว เฮ้ย แมวมันต้องมีขนตรงนี้นะครับ ขนมันจะพอป่ะ เออ ขนลอยออกมาไม่เป็นไร เออมีขนนะครับ มีขน อย่าคิดไปไกลว่าขนอะไรนะครับ ของคนนี่ไม่ใช่ขนนี้แน่นอนนะผม มันไม่ใช่ขนของคนนะ <laughs> อย่าคิดไปไกล โอเค นี่แมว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  อ่า นี่เลยตัวแมวครับผม <laughs> มันจะวาดง่ายไปเปล่าวะ แล้วก็มีขา มันต้องมีหางขึ้นมา แมวชอบเอาหางขึ้น ผมจำได้ บ้านผมแมวเยอะ นี่ มันต้องมีขนตรงนี้ด้วยนะ เอ้ย ปอกคอ ปอกคอ ปอกคอเป็นวงกลมครับผม นี่ ยังกับโดเรมอน โอเค ขา ขา เวลาตั้งสองนาทีผมรีบอะ ไม่รีบ ไม่รีบ โอเค โอ้เชิดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเกมนี้ถ้าใครอยากให้เล่นต่อเดี๋ยวผมก็ ก็เมนไว้เยอะๆ หรือว่ากดไลค์นะครับ ถล่มไลค์เลย กระทืบไลค์ครับผม แล้วผมจะเล่นต่อนะครับเกมนี้ เฮ้ย ดูแมวเพื่อนเราเด็ <laughs> ดูแมวเพื่อนเราเด็แมวมันต้องแบบตื่นตูมง่ายใช่ไหมเดี๋ยวผมทำรูปไอ้นี้ไว้ข้างบนด้วยดีกว่า แมวชอบตื่นตูมครับผมนี่ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ โอเค แมวมันชอบตื่นตูมผมรู้ นี่แล้วก็ลงสีตรงนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ แมวชอบตื่นตูม เป็นยังไงล่ะ โอเค เดี๋ยวลงสีแป๊บ ไม่ได้ลงสีมันอยู่ไม่ได้นะ แมวสีอะไรดีวะ แมวแถวบ้านโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม แมวมันต้องมีแบบลายจุดหน่อย จุดตรงข้างตานี้แล้วกันนะครับ อ๋อ วงกลม วงกลมตรงตา โอ้ยชิบหายละ หน้าแมวกูพัง อ่ะ ไม่ต้องเอาตรงตาก็ได้ เอาตรงหัวก็ได้ครับ ไม่ต้องละ เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แมวหรือวัววะเนี่ยชิบหาย แมวหรือวัวเอาให้แน่ แมวหรือวัวลายแบบนี้ จะให้ยังไงให้มันเป็น โอเค แค่นี้แหละ แล้วลงสีนะครับ โอ้โห แป๊บเดียวทำไมมันเหลือ สี่สิบกว่านาทีแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวนะเนี่ย แป๊บเดียวนะเนี่ย โอเค สี สีไม่สวยครับ แมวต้องสีฟ้า แมวบ้านผมสีฟ้าทำไมอะ จะทันไหมเนี่ย ยี่สิบวิ โอ้โหวาดเซ็ตเยอะด้วย สีน้ำตาล สีน้ำตาล น้ำตาลครับผม ไม่รู้แล้วลงไปก่อนนะครับ สีฟ้า สีฟ้า สิบแปดวิครับผม จะทันไหม คิดว่าผมจะทันหรือเปล่า ลงสี ลงสี เอ้ย สิบวิ ทันไหมวะ ถ้าทันนี่สวยเลยนะ เฮ้ย น่าจะทันว่ะ น่าจะทันนะครับ โอ้ย ทัน โอ้โห ฉิวเฉียด ฉิวเฉียดกันเลยทีเดียว เฮ้ย ทำไมคนอื่น โอ้โห ลืมวาดพื้นหลังชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร ให้คนนี้แล้วกัน ผมชอบตรงหน้าตามันอะดูหน้าตาซะก่อน เนี่ย หน้าตาอย่างกับโจโกโบะโอ้ย ไม่ใช่นะมันนก เฮ้ย ดู ดูหน้าไอ้นี่ดิ ไอ้ของผม ให้ผมดีกว่า นั่นแหละ น่ารัก แมวตกใจด้วย น่ารักอะน่ารัก ให้ผม ให้ผมน่ารัก น่ารักนะครับ นั่นเลย นั่นเลย ไม่มีใคร น่า เป็นยังไง ให้ผม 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 ถ้าผมมีพื้นหลังนะ ผมว่าผมชนะแล้วว่ะ โอ้ แพ้ แพ้แน่เลย ไม่มีพื้นหลังนะครับ <laughs> ไม่ เวลามันฉิวเฉียดอ่ะ มันไม่ทันอ่ะ เออ เสียดายนะครับ เสียดาย เฮ้ย อย่างน้อยก็มีคนให้หนึ่งคนแน่ ดูหน้าตาซะก่อน <laughs> ดูหน้าตาซะก่อน เงอะนะครับ โอเคครับผมก็ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็ถล่มไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe กับรูปกระดิ่งด้วยครับผม แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะเล่นต่อหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะดูไลค์นะผมว่ามันเยอะพอสมควรหรือเปล่าครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม see you again next clip นะครับ อืม คำนี้ จุ๊บๆไปแล้ว ลาก่อย อันน่ะ
And I can't wait to see you again.
Gotta catch 'em all.